มาครบแล้ว เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ เลขธูปปู่เลขเน้นเลข 2 ตัว 3 ตัววันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่น้ำหนึ่งภิรดาธนโชติจินดาสาวให้แนวทางเลขเด็ดคนดังได้ไลฟ์เฟซบุ๊กขายเครื่องรางพร้อมกับให้แนวทางเลขเด็ดสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งครั้งนี้แม่น้ำหนึ่งให้มาทีเดียวครบทั้งตัวฟันตัวเน้นเลขสองตัวเลขสามตัวโดยแม่น้ำหนึ่งได้เขียนใส่กระดาษแจกแนวทางหน้าไลฟ์ระบุรัฐบาลไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสี่ วิ่ง รูด สี่ถึงหก ฟัน สี่ สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ห้าสิบสาม ห้าร้อยสามสิบสี่ พร้อมขีบนกำกับในกระดาษว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์ นอกจากแนวทางของแม่น้ำหนึ่งแล้ว ยังมีเลขธูปปู่ที่ปล่อยออกมาด้วยเช่นกัน โดยเลขธูปปู่ของแม่น้ำหนึ่งที่จุดออกมาได้ในงวดนี้ได้แก่เลข แปดแปดศูนย์ โดยแม่น้ำหนึ่งเผยว่า เลขธูปสวยแต่ไปตีเลขกันเอาเองไม่ตีให้ถ้าอยากให้ตีให้รอวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน และย้ำเช่นเดิมว่าเลขที่ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไป